ายสั้น ตอนไก่ทองคำ เรื่องราวที่กำลังจะเล่านี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เรื่องราวของสัตว์ตัวหนึ่ง ที่นำความสุขและโชคลาภมาให้กับเจ้าของ แต่แล้วโชคชะตาเล่นตลก เมื่อความโลภเข้าครอบงำทำให้ความสุขนั้นต้องมลายหายไป ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อนายทองคำ เขาเลี้ยงไก่ตัวหนึ่ง ชื่อว่าทองคำน้อย ทองคำน้อยเป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองธรรมดา แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้มันพิเศษกว่าไก่ตัวอื่นๆ นั่นคือ ทองคำน้อย มักจะนำโชคลาภมาให้กับนายทองคำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการถูกหวยรางวัลเล็กๆน้อยๆ หรือการค้าขายที่ร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ ข่าวเรื่องไก่ของนายทองคำก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันมาขอเลขเด็ดจากทองคำน้อย และหลายคนก็ถูกหวย ตามที่ทองคำน้อยให้เลขไป ทำให้ทองคำน้อยกลายเป็นไก่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งภาค แต่แล้ววันหนึ่ง ทองคำน้อยก็หยุดให้โชค กับนายทองคำ นายทองคำรู้สึกโกรธแค้นมาก เขาคิดว่าทองคำน้อยทรยศต่อเขา จึงลงมือทำร้ายทองคำน้อยอย่างรุนแรง ทองคำน้อยตกใจกลัว จึงรีบหนีออกจากบ้านไป ทองคำน้อยวิ่งหนีไปเรื่อยๆ จนมาถึงป่าใหญ่ มันรู้สึกเหนื่อยล้าและหิวโหยมาก แต่ก็ไม่กล้าที่จะหยุดพัก เพราะกลัวว่านายทองคำจะตามมาจับตัวได้ หลังจากนั้นทองคำน้อยก็หายตัวไปจากหมู่บ้าน ไม่มีใครพบเห็นมันอีกเลย นายทองคำรู้สึกเสียใจมาก ที่ทำร้ายทองคำน้อย เขาสำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไป แต่ก็สายเกินไปแล้ว เพราะทองคำน้อยได้จากเขาไปแล้ว เรื่องราวของนายทองคำและทองคำน้อย สอนให้เราได้รู้ว่า ความโลภเป็นสิ่งที่น่ากลัว มันสามารถทำร้ายทุกสิ่งทุกอย่างได้ เราควรพอใจในสิ่งที่เรามี